ขอขอบคุณประธานของเราอย่างเป็นทางการอีกครั้ง สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาอัปเดตล่าสุดของเกม Don't Starve Together ที่เพิ่งหลุดออกมาจากผู้พัฒนาโดยตรงเลย มีอะไรกันบ้างลองไปรับชมกันเลย ซึ่งอัปเดตนี้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ซึ่งผู้พัฒนาจะออก Beta มาให้ทดลองเล่น ประมาณวันที่ เจ็ด มีนา และกว่าจะอัปเดตจริงๆ ก็อาจจะเดือน สอง เดือนหลังจากนั้น มันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงระหว่างนั้นก็ได้นะ เพื่อนๆอย่าไปปักใจเชื่อว่าจะเป็นแบบนั้นเลย อัปเดตแรกเกี่ยวกับตัว Wormwood ซึ่ง skill เกี่ยวกับการ summon Lightbulb หรือสลัดแมนเดอร์เนี่ยเขามีการอัปเดตใหม่ครับ ทุกๆ หนึ่งตัวของ Lightbulb ที่เรา summon ออกมา มันจะทำให้ Lightbulb ตัวอื่นๆ สว่างขึ้นและรัศมีของแสงก็จะกว้างมากขึ้นครับ ส่วนสลัดแมนเดอร์ก็คล้ายๆกันครับ ยิ่งเรา summon สลัดแมนเดอร์ออกมามากเท่าไหร่ เอช พี ของตัวอื่นๆ จะถูก boost ขึ้นมามากขึ้น ซึ่ง boost มากขึ้นเนี่ยไม่รู้ว่า boost อะไร อันต่อไปก็คือเกราะหนามครับหรือ Bramble Hush ของ Wormwood ไอเกราะที่เวลาเราโดนโจมตีเนี่ยมันจะมีเกราะหนามแทงออกมา ผู้พัฒนาบอกว่าถ้าคุณอัพ Lunar Guardian อันเนี้ยเลเวลหนึ่งก่อนน่ะเกราะหนามของ Wormwood จะสามารถกัน Prana หรือ Prana Defense และสร้างความเสียหายแบบ Prana Damage ด้วยอ่ะแต่เขาไม่ได้พูดว่ากับดักหนามเนี่ยจะทำความเสียหายแบบ Prana ด้วยหรือเปล่านะเฮ้ยแต่ผมมองว่ามันก็น่าจะทำเหมือนกันนะมันก็เป็นหนามเหมือนกันนะยังมันยังไม่จบพี่น้องสำหรับ Wormwood ผู้พัฒนาได้ใส่ item สำหรับ Wormwood อีกหนึ่งชิ้น มันก็คือหมวกที่ได้มาจากการ craft โดยใช้เห็ดพระจันทร์ในป่าพระจันทร์ในถ้ำอ่ะหมวกอันเนี้ยมันจะ drop สปอร์ตลอดเวลา แล้วเวลาศัตรูเข้าใกล้ๆสปอร์พวกเนี้ยสปอร์มันจะแตกและสร้างความเสียหายแบบ เอ โอ อี ด้วย ตอนสปอร์แตกอะมันไม่ทำร้าย Wormwood นะ แต่มันจะทำร้ายเพื่อนเราหรือเปล่า และหมวกเนี้ยมันคล้ายๆกับ Ham Bat คือมันจะเน่า มันไม่มีค่าความคงทน และถ้าผมฟังไม่ผิดก็คือว่ามันมี defense ด้วยนะ แต่ว่า damage มันไม่สูงนะ เขาบอกว่าประมาณ สิบ นิดๆเอง และ item อีกอันหนึ่งคือเหยื่อที่สร้างมาจากเห็ดพระจันทร์เราวางมันบนพื้นและไอตัวที่มันชอบมาขโมยกินของของเราอ่ะ มันกินเข้าไปแล้วมันจะหลับ ซึ่งผู้พัฒนาบอกว่าก็สามารถใช้กับบอสได้ บอสที่มันชอบหยิบอะไรขึ้นมากินบนพื้นอ่ะ บอสที่ผมนึกออกก็จะมีแต่บอสหมีเท่านั้นนะ ซึ่งเชื่อเถอะเราไม่อยากให้บอสหมีมันหลับหรอกสำหรับเหยื่อนี้ก็เฉยๆอะไม่ว้าว แล้วก็มีอัปเดตของวินโลเพิ่มอีก สอง อย่าง skill ไฟดำของวินโลที่เป็นฝั่ง dark อะเขาบอกว่าจะเพิ่มความเสียหายเพิ่มขึ้นมาค่อนข้างเยอะ ค่อนข้างเยอะนี่แค่ไหนไม่รู้ แล้วก็เส้นไฟดำเนี่ยจะหาศัตรูได้ดีกว่าเดิม ซึ่งเท่าที่ผมเห็นเขาทดลองใช้ให้ดูก็ไม่เห็นจะดีกว่าเดิมตรงไหนเนี่ยอีกอันหนึ่งก็คือ skill ไฟทางฝั่งลูน่าวินโลสามารถเดินได้ระหว่างใช้โอ้ยอันเนี้ยผมว่ามันจะทำให้การใช้มันลื่นไหลขึ้นนะ แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงของฝนกรดก็คือฝนกรดเนี่ยจะทำให้สภาพแวดล้อมแล้วก็สิ่งมีชีวิตภายในถ้ำเปลี่ยนไป ยกตัวอย่างเช่น ต้นเห็ดเนี่ยระหว่างที่ฝนกรดกำลังตกอยู่เนี่ยแล้วคุณไปตัดมันเขาบอกว่ามันจะเน่า ไม่รู้ว่าเน่าเป็นยังไงนะเขาทดลองอยู่แต่ว่าไม่สำเร็จก็เลยมองไม่เห็นภาพ แล้วก็ Nether หรือดินประสิวที่คุณสามารถขุดได้ข้างๆบ่อน้ำเนี่ยระหว่างที่เกิดฝนกรดเนี่ยพวกค้างคาวมันจะมีพฤติกรรมที่ก้าวร้าวมากขึ้น แล้วมันก็จะตาสีเหลืองหรืออะไรประมาณเนี้ยแล้วมันก็จะเข้ามากินเศษของ Nether ที่คุณขุดไว้ สิ่งมีชีวิตภายในถ้ำระหว่างที่เกิดฝนกรดเนี่ยก็จะมีพฤติกรรมที่ก้าวร้าวมากขึ้น บางตัวตีไวขึ้น วิ่งไวขึ้น บางตัวทำ damage มากขึ้น ผมว่านะพวกลิงเนี่ยตีไวขึ้น กระต่ายอาจจะวิ่งไวขึ้น ส่วนหนอนถ้ำอาจจะตีแรงขึ้น ผมเดาเองนะเนี่ย ถ้าเกิดว่าลิงวิ่งไวขึ้นแล้วก็ลูนนี่คือนรกแตกเลย แค่นี้ก็จะหนีมันไม่รอดอยู่แล้วนะอ่าแต่ว่าสิ่งมีชีวิตที่เขาพูดแล้วแน่ๆเลยว่าอ่อนแอลงชัวร์ๆระหว่างเกิดฝนกรดก็คือ Clockwork หรือพวกหุ่นยนต์ที่มันอยู่ในรูนเนี่ยมันก็สมเหตุสมผลดีเนาะมันเป็นเหล็กอะเนาะอ่าต่อไปก็เป็นอัปเดตที่เกี่ยวกับผู้เล่นที่มี mega base mega base ก็แบบฐานใหญ่ๆ แต่งบ้านอลังการเงี้ย ต้องการที่จะรักษาต้นไม้สวยๆ หรือไม่ก็พุ่มเบอร์รี่ ต้นกล้วย ไม่ให้มันเหี่ยว ไม่ให้มันแห้ง เขาก็เลยมีการออกไอเทมที่มีชื่อเรียกว่าประมาณว่า wax spray เจ้าไอเทมเนี่ยก็จะมีหน้าที่ที่จะเขาเรียกว่า stop การเติบโตหรือหยุดการเจริญเติบโต ให้มันอยู่ระดับนั้นตลอดไป ต้น Lunar Tree ก็จะได้ขาวๆ evergreen ก็จะได้ไม่เหี่ยวอะไรประมาณนี้ครับ แต่ขึ้นชื่อว่า wax spray เนี่ยก็น่าที่จะต้องใช้รวงผึ้งหรือเปล่า และผู้พัฒนาก็พูดอยู่ว่าเนี่ยเป็นของ late game นะ ก็ไม่แน่เนี่ยอาจจะต้องใช้รวงผึ้งแต่การพ่นครั้งหนึ่งก็เสียค่าความคงทนแค่ สองเปอร์เซ็นต์เองนะเนี่ยเท่าที่เขาลองให้ดูเนี่ยแล้วก็ถ้าเราสเปรย์ลงไปสมมุติว่าเป็นหญ้าแล้วก็ใช้จอบอะขุดหญ้าอันนั้นขึ้นมา ชื่อหญ้าเนี่ยมันก็จะเป็นหญ้าที่ถูกสเปรย์ไปแล้วนะและเมื่อเราเอาหญ้าต้นนี้ไปปลูกไว้ที่ไหนก็แล้วแต่สมมุติเราต้องการย้ายนะหญ้าต้นนั้นมันก็จะขึ้นมาเป็นเต็มต้นเลย ไม่ต้องรอให้มันงอกใหม่ไอเทมแบบนี้ก็ออกแบบมาเพื่อสายแต่งบ้านผู้พัฒนาก็พูดประมาณนั้น แล้วก็มาถึงโอ้โหอันเนี้ยเป็นอัปเดตที่ผมเนี่ยใฝ่ฝันเลย น่าจะทำมาตั้งนานแล้วนะ คือมันจะมีการอัปเกรดกล่องเนี่ยผู้พัฒนาบอกว่าเป็นกล่องที่สามารถใส่ของได้ไม่จำกัดเนี่ยพออัปเกรดแล้วกล่องก็จะหน้าตาประมาณเนี้ยพอเปิดก็จะมีกรอบทองทองเนี่ยอย่างเงี้ยแต่ก็ยังมี เก้า ช่องเหมือนเดิมนะเห็นไหมแต่สิ่งที่มันยอดเยี่ยมเลยคือคุณสามารถใส่ของอะไรก็ได้ในช่องนั้นๆ ได้ไม่จำกัดยกตัวอย่างเช่นหินกลมเป็นต้น แต่ว่าเลขอะมันจะเต็มที่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะแต่ผู้พัฒนาบอกว่ามันก็ยังคงใส่ได้ไปเรื่อยๆนั่นแหละมันก็ยังนับอยู่แต่เลขแค่โชว์แค่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เท่านั้นเอง ดีมากเลยอ่ะเพราะปกติผมต้องทำกล่องใส่หินกลมเนี่ยสองสามกล่องเวลาเล่นแบบว่าเออหลายๆวันอย่างเงี้ยแต่เท่าที่ดูเนี่ยมันต้องทำของมาอัปเกรดกล่องธรรมดาก่อนนะแต่ก็คงไม่แพงอะไรหรอกแต่ถึงแพงก็สู้ต่อไปก็อัปเกรดเกี่ยวกับสภาพอากาศหนาวตอนนี้เราก็จะต้องลื่นแล้วนะเวลาเราไปเดินผ่านบ่อกบที่มันกลายเป็นน้ำแข็งแบบนี้แล้วถ้าเกิดว่าตอนฤดูหนาวแล้วพื้นมันเป็นน้ำแข็งหมดแล้วบอสเยียขอบออกมาเนี่ยเราลื่นหรือเปล่าวะอันนี้ก็ต้องไปลุ้นเอาเองอะแต่ผมว่ามันคงไม่ขนาดนั้นหรอกมั้งโห ตีบอสเยียขอบเนี่ยถ้าเดินไม่ได้นี่ก็เหนื่อยเหมือนกันนะโหแล้วมาถึงตอนนี้นี่เป็นการอัปเกรดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเลยนะเท่าที่ผมฟังมาคือเขาได้ใส่ set piece เข้ามาใหม่แบบนี้หน้าตาแบบนี้เป็นกองเศษเหล็กและผู้พัฒนาเขาก็พูดเองว่าเนี่ยเป็น Wagstaff และไอ้ลุง Wagstaff มันทำอะไรอ่ะเขาต้องการที่จะนำเสนอเรื่องราวยกระดับขึ้นมาอีกนิดนึงของ character Wagstaff อ่ะก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรก็กาวกันไปก็แล้วกันและคุณก็สามารถที่จะแกะเศษเหล็กพวกนี้ออกมาได้เป็นของแบบสุ่มก็จะมีพวกแมวสิ่งมีชีวิตเช่นตุนแล้วก็สายไฟเกียร์แล้วก็เศษเหล็กหรือ scrap อ่ะเป็นไอเทมใหม่ที่เพิ่งจะอัปเกรดที่ผ่านมาเนี้ยแล้วเขาก็ได้นำเสนอไอเทมใหม่ที่คล้ายๆกับพวก Chatter Gommer เนี่ยที่เขาชี้ๆอยู่เนี่ยเรียกว่า Wobot ซึ่งถ้าคุณเจอ set piece แบบนี้มันจะมี Wobot อยู่ในนี้แน่นอนคุณสามารถที่จะเก็บมันขึ้นมาเลยในช่องตัวแล้วก็เอาไปวางไว้ที่ไหนก็ได้แล้วมันทำอะไรผู้พัฒนาเขาก็ได้ยกตัวอย่างอย่างเช่นว่ามันมีหินอยู่ใกล้ๆล่ะแล้วก็ใส่หินไว้ในกล่อง Wobot ก็จะทำการเก็บหินบนพื้นแบบอัตโนมัติแบบนี้เลยเนี่ยหลังจากมันเก็บเสร็จใกล้ๆเสร็จมันก็จะเดินเข้าไปใส่กล่องให้เองโอ้โหเป็นสิ่งที่ผมใฝ่ฝันจริงๆเลยไม่ต้องมานั่งเก็บของบนพื้นแถวๆบ้านเองถ้าอัปเกรดแล้วเนี่ยจะต้องเอามาให้ได้ไอตัวเนี้ยและเขาก็ได้โชว์ moment น่ารักน่ารักของ Wobot โดยการทำหมวกฟางแล้วก็เอาไปใส่ได้ด้วยแต่ว่า Wobot มันมีค่าความคงทนนะไม่รู้มันซ่อมหรือมันจะต้องเติมอะไรเข้าไปแล้วเขาก็มาแกะกองเศษเหล็กที่ใหญ่ที่สุดที่เขายังไม่แกะพอเขาแกะไปหนึ่งรอบเอ้า หัวของ Nightmare Werepig หรือเปล่านะก็ผมถึงบอกอะไอ้ Wagstaff มันทำอะไรพอเขาแกะทั้งหมดสามทีตุ้มกองเศษเหล็กแตกมันหลุดออกมาตอนนี้มันจะไม่ทำร้ายเราเลยมันไม่เหมือน Werepig ในถ้ำมันจะเดินไปเดินมาถ้าคุณอยากจะต่อสู้กับมันคุณก็โจมตีมันครั้งหนึ่งก่อนมันจะวิ่งไปคุ้ยกองเศษเหล็กหยิบอาวุธขึ้นมาฟาดเราแล้วเราก็จะกระเด็นหรือเรียกว่า knockback และผู้พัฒนาเขาบอกว่าหมูตัวนี้มันจะไม่ออกนอกอาณาเขตที่เป็นกำแพงเศษเหล็กที่ล้อมเป็นสี่เหลี่ยมอยู่นะมันจะไม่เดินออกแต่มันจะมีท่าใหม่ทำร้ายเราโดยการมันจะโยนกองเศษเหล็กแบบนี้เขาให้โอกาสคนที่ไม่รู้เรื่องไม่พร้อมสู้แล้วเกิดไปตีมันไปเปรี้ยวกับมันหนีได้หลังจากนั้นเกมก็แฮงกันต่อหน้าต่อตาและเขาก็ได้โชว์ท่าใหม่ของบอสหมูตัวนี้มันจะทำการไปคุ้ยขยะแล้วก็ยิงปืนเลเซอร์เขาบอกว่าท่านี้จะยังไม่มีนะถ้าคุณยังไม่ฆ่า Celestial แล้วเปิดลิฟต์ด้านบนแล้วให้ Wagstaff ออกมาเดินแลดข้างนอกก่อนแล้วก็มีผู้ชมจากทางบ้านถามว่าฆ่ามันแล้วเราจะได้อะไรเขาไม่ตอบเขาอุบไว้แต่ถ้าให้ผมเดานะควรจะฆ่ามันหลังจากเปิดลิฟต์แล้วเราอาจจะมีอาวุธเป็นปืนเลเซอร์โอ้โหกาวไปนั่นและต่อไปผมก็จะมาอัปเดตที่ผู้ชมทางบ้านได้ถามเขาและเขาได้ตอบมาและผมคิดว่ามันสำคัญนะหนึ่งคือหมีเบอร์นี่ของวินโล จะเพิ่มพลังชีวิตได้เร็วกว่าเดิม และก็ Battle Stinger ก็คือคำประนามของวิกฟริตเนี่ย จะใช้ค่าแรงบันดาลใจลดลงกว่าเดิม และคำประนามที่วิกฟริตทำให้ศัตรูตื่นตระหนกอ่ะก็คือ Starting Soliloquy มั้งเขาบอกว่าจะปรับให้นานขึ้น โอ้โห นี่ท่านมันนานขึ้นมากๆจริงๆเนี่ย สามารถปราบบอส Bee Queen ได้ง่ายเลยนะ แล้วก็แต้ม skill เขาบอกว่าจะปรับให้ได้เร็วขึ้น คือโดนบ่นมาไงคือเล่น Mega Blade แล้วต้องรอตั้ง ร้อยห้าสิบ ร้อยหกสิบ วันอย่างงี้ไงแต่ว่าเร็วขึ้นแค่ไหนยังไงเขาไม่ได้บอก แล้วเขาบอกว่าพายุพระจันทร์ที่เราจะต้องเข้าไปทำ quest ของแว็กสตาฟเนี่ย มันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง แต่ที่เขาบอกมาคือแว็กสตาฟมันจะไม่เดินไปเดินมามากมายเหมือนเมื่อก่อนแล้ว อืม น่ารำคาญอ่ะ บางทีเกมมันน่าเบื่อตรงนี้นะ และก็ของเน่าที่วางบนพื้น เวลาฝนตกมันจะหายไปนะทุกคนหลังจากนี้ แต่เขาไม่ได้บอกว่าอึค้างคาวกับอึหมูมันจะหายไหม ผมเดาว่าไม่หายนะ ผมมองว่าอัปเดตเนี่ยเขากำลังตั้งใจจะทำให้โลกนี้มันดูสมจริงสมจังมากขึ้น เป็นอัปเกรดที่แก้ความเลอะเลอะเทอะเทอะของเกม แก้ความน่าเบื่อ ซึ่งเว็บฝรั่งหลายเว็บเขาก็มองว่าอัปเดตเนี่ยถือว่าดีมากนะ แล้วมีผู้ชมทางบ้านถามว่า skill tree ตัวต่อไปคืออะไรเขาอุบไว้เขาไม่พูด แต่ถ้าให้ผมเดานะเวิร์ดกับวอลเทอร์เพราะว่าออกเป็นแอนิเมชันมาแล้วนี่ ยังไงเพื่อนๆ ถ้าคิดเห็นยังไง คอมเมนต์ข้างล่างบอกกันได้นะ ถ้าอนาคตมีอัปเดตอะไรใหม่ๆ เดี๋ยวผมจะรีบมาบอกเพื่อนๆนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ
Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little.